สวัสดีครับ ก็รอบนี้มาเป็น quest สุดท้ายของ fontaine แล้วนะผม ณ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้นะ ยังยังไม่แน่แน่ใจนะครับผมว่ามันพบหรือยังนะ ก็ในตรงนี้ให้เรามาตรงเกาะร้างนะฮะ จะขี่เรือมาหรือจะว่ายน้ำมานะครับผม มันวิ่ง มันว่ายไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ ก็ทำการอ่าฆ่าฮาริชูข้างบนนะผม แล้วก็ทำการช่วยไอ้เด็กข้างในออกมานะที่มันติดโกงอยู่อะ
し受け取りなさい。私には無用の。
หลังจากที่ช่วยมันเสร็จครับ เราก็วาบมาตรงที่อ่าน่าจะเป็นพ่อของเขานะ อยู่บนเกาะนะครับผม ก็มาคุยเรื่อง quest ต่อเลย
はっひゅっし。
หลังจากที่เรารับจ้างงานปิดท่อน้ำใต้ทะเลนะครับผม แล้วก็ทำการวาร์ปไปตรงจุดที่อ่าผมวาร์ปไปนะฮะ ซึ่งตรงนี้จะปิดได้ประมาณอ่าสามจุดนะครับผม เพราะอยู่ใกล้กันมากนะฮะ ดูดีๆนะวาร์ปมันอ่ะไม่ใช่วาร์ปลงใต้ดินนะฮะ เป็นอยู่ใต้ผืนน้ำนะครับผม โดยการปิดวาล์วน้ำเนี่ยไม่มีอะไรยากครับผม มันจะมีวาล์วอ่าอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยจะมีสองวาล์วครับผม อันที่สามที่สี่จะมีแค่วาล์วเดียวนะฮะ ก็ทำการกดไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าวาล์วมันจะหยุดอ่าหยุดไหลนะครับผมหยุดแก๊สรั่วนะฮะ ไม่ค่อยมีไม่มี trick อะไรครับผมแค่กดไปเรื่อยๆเลย หรือจะกดตามที่ผมอ่ากดก็ได้ฮะ เพราะตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจระบบวาล์วนะว่ามันทำงานยังไงนะฮะ เพราะไม่ได้อ่านนะ กด F รัวๆ พอมาถึงจุดนี้แล้วผมให้เราออกมาทางซ้ายนิดหนึ่งนะฮะเก็บทางด้านอ่าตัวแมงกะพรุนที่เป็นระเบิดนะครับผมให้เราทำการวางแมงกะพรุนไว้ตรงกลางนะฮะและกดระเบิดคือให้มันโดน damage อ่าให้มันทำให้มันทำ damage ดอกไม้แดงพร้อมกันนะครับผมมันก็จะทำการแบบตายทั้งคู่นะฮะถ้าเกิดเราฆ่าแค่ตรงเดียวเนี่ยมันจะไม่ตายนะฮะมันจะฟื้นมาใหม่ เนี่ยผมถ้าเราระเบิดทั้งคู่เนี่ยมันจะหายไปเลย ทำการเก็บแกนพลังงานสีดำครับผมแล้วก็ เอาไปใส่ตรงนี้ครับผมก็ไม่รู้ว่าใส่ทำไมนะ <laughs> นะฮะก็ผมก็ทำไปงั้นแหละจริงๆไม่เกี่ยวกับ quest นะฮะมันเป็นเหมือน puzzle เฉยๆแล้วก็เดินไปปิดอ่าวาล์วน้ำได้เลย ก็เสร็จครับส่วนที่สองนะครับผม ส่วนที่สามนี่ง่ายมากเลยฮะคนที่สามนี่แทบไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่แค่เดินมาแล้วปิดเฉยๆนะฮะอ่าหมุนจนกว่ามันจะเสร็จนะผมอันนี้ง่ายที่สุดในบรรดาที่ทำนะฮะ มีแค่วาล์วเดียวนะวาล์วเนี้ย วาล์วที่สี่นะครับผมวาล์วที่สี่เนี่ยมันจะไม่มีวาล์วนะมันจะให้เราอ่าทำการไปก๊อป skill อ่าปลากระเบนนะครับผมแล้วก็ทำการ อ่าโยนคัตเตอร์ อ่าฆ่าไอตัวกรงกรงไม้ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปนะฮะหลังจากนี้คือจบเลยครับผมไม่มีอะไรแล้ว สำหรับ quest นี้คือง่ายที่สุดแล้วครับผม